วันนี้ไปดูนาที่บางระกำค่ะทุกคนมาดูวิถีชีวิตคนปลูกข้าวนะคะจากที่เป็นทุ่งรับน้ำบางระกำโมเดลของเราตอนนี้นะคะ
หลัง บ้าน
ทุกคนน้ำหมดแล้วค่ะไม่มีน้ำท่วมแล้วนี้ก็ถึงขั้นตอนการทำนานั่นเองค่ะ
ตอน
ตอนนี้นะคะเราพามาดูเครื่องสูบน้ำหรือรถไถสูบน้ำของคนชนบทนั่นเองค่ะ สมัยก่อนนะคะ ทุกคนรถแบบนี้ละค่ะเขานำไปไถนานั่นเองค่ะทุกคนแต่ปัจจุบันใช้กันน้อยมากๆแล้วนะคะเพราะมีรถรุ่นใหม่ๆออกมามากเลยค่ะรถไถนาแบบนี้นะคะ
คะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นที่สูบน้ำนั่นเองค่ะทุกคนเพื่อนำมาสูบน้ำเข้านาค่ะตอนนี้ทุ่งรับน้ำบางระกำโมเดลของเราก็เป็นที่ทำนาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนใหญ่ก็ทำนาปลูกข้าวกัน90%แล้วค่ะ
ตอน ส่วน
มีส่วนน้อยมากๆที่กำลังไถนาอยู่นาบริเวณนี้นะคะ
ที่
จะทำนาได้ปีละ2ครั้งค่ะทุกคน โดยปกติแล้วนะคะ การทำนาเขาสามารถทำได้ปีละ3ครั้ง แต่ที่นี่เป็นบางระกำโมเดลค่ะทุกคนต้องเป็นทุ่งรับน้ำค่ะ จึงสามารถทำนาได้แค่ปีละ2ครั้งเท่านั้น
ค่ะ
ช่วงนี้จึงเป็นช่วงนาทีทองของชาวไร่ชาวนาแล้วค่ะต้องรีบทำนาค่ะทุกคนทำนาให้ได้ปีละ2ครั้งไม่อย่างนั้นนะคะ
เพราะ
ก็จะไม่ได้ทำนานั่นเองค่ะ